โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าเกมบ้านหมานะครับทุกผู้ชมวันนี้ก็เลือกมาเป็นเวอร์ชั่นนี้เลยนะครับ มาลองดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ รอบนี้ก็มีเข้ามาที่ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับ ขอจัดทุนหนักหน่อยละกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาซื้อเต็มที่เลยนะครับทุกผู้ชม มาเดี๋ยวผมจะซื้อไป bet สามร้อยนะครับ มาลองดูซิว่าไม้แรกนี้ผมจะรอดหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ พูดถึงเกมนี้ก็ล่าสุดผมเข้ามาเล่นแตกดีมากนะครับ วันนี้ก็เลยกลับมาย้ำนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับฟรีเกมกันต่อเลยดีกว่าท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าไม้นี้ไม่รอดเดี๋ยวผมจะลองซื้ออีกสักไม้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าวัดดวงหน่อยแล้วกันนะครับ มาตอนนี้รอบหมุนฟรีเหลือแค่ห้ารอบนะครับท่านผู้ชม จะได้ทุนคืนหรือเปล่านะ มาเอาหน่อยเพื่อน โอเคสวย เฮ้ยยังไปต่อได้อยู่ท่านผู้ชม อือหือบวกแค่หนึ่งรอบเองอะ มาดอกนี้จะได้หรือเปล่า มาอะไรมาเพื่อน โอเคครับท่านผู้ชม มาตอนนี้ได้วินมาแค่ สามพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ได้ทุนคืนนะครับท่านผู้ชมโอ้ยดอกนี้สวย มาได้เท่าไหร่ครับ โอ้โห บวกมาอีกหมื่นกว่าบาทนะฮะท่านผู้ชมเหลือแค่สองรอบสุดท้ายนะครับ ช่องสุดท้ายนี้จะคิดว่าจะได้ปะท่านผู้ชมผมว่ายากอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้รอบหมุนฟรีก็เหลือแค่หนึ่งรอบสุดท้ายเองนะครับ วิโอ้โห จัดไปครับท่านผู้ชมแม่งมาว่ะ โอ้โห ดอกนี้จุกๆไปเลยนะครับ บวกมาอีก หมื่นสองพัน นะครับท่านผู้ชม มาดูซิว่าจะบวกอีกกี่รอบนะครับ อื้อหือ บวกสองรอบนะครับท่านผู้ชม ขอแบบจุกๆเน้นๆหน่อยละกันนะครับ ดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะโอเคครับท่านผู้ชม โอ้โห ดอกนี้เข้าลายได้สวยมากนะครับ มาบวกมา สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้นหนึ่งรอบสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ ได้เปล่า เอาหน่อยเพื่อน โอเคครับท่านผู้ชม โอ้โห รอบนี้บอกมาอีก เก้าพัน นะครับ ก็รวมได้มาประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทนะคะ โอ้โห ท่านผู้ชมไม้แรกสุดยอดเลยนะครับ โอเค ตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมาประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าบาทนะครับ ก็ขอปรับเศษหน่อยละกันนะผู้ชม สำหรับใครสนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีกิจกรรมมาให้ท่านผู้ชมได้เข้าร่วมกันนะครับ แต่ยังไม่แน่ใจนะว่าจะลงเป็นช่องไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งในช่องอีกทีแล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูช่องผมยังไม่เคยกดติดตามนะครับ ถ้าชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ เวลามีกิจกรรมหรือว่าลงคลิปอะไรใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อเกมใหม่นะครับ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ